ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา test คอม งบประมาณ 7,000 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะแพงกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันแพงนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่น่าแพงนะครับ มันไม่ค่อยแบบ รุ่นเก่าอ่ะ ผมก็จะมาเล่น FiveM ให้ดูนะครับว่ากี่ FPS นะครับ ผมขอเกริ่นต้นคลิปก่อนใครแบบอยากดูผล test กอไปเลยครับ เดี๋ยวแบบคนรำคาญไง ก็ผมจะบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกอะผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ที่แบบ 6,000 ใช่ไหม ตอนนี้ของผมประมาณ 7,000 ละ อาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อยครับ เพราะว่าแบบราคามันขึ้นนะ แต่ว่าแบบ ผมอัพ CPU มาไง มันก็ประมาณ 1,100 อะเพิ่มจากเดิมอะ ประมาณนี้ครับ อัพเป็น i5 นะครับ i5 Gen 3 จาก i3 Gen 4 ครับ ผมพูดเลยโลกๆขอโทษด้วยครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็เพิ่มมา เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่ม เอาเป็นว่าจาก i3 เพิ่มมาเป็น i5 แต่ว่า gen น้อยลงนะครับ อันเก่ามัน i3 Gen 4 ใช่ปะ เนี่ยมัน i5 Gen 3 น้อยหนึ่งเอ้ย น้อย เอ้ย น้อยลง1 gen แต่ว่าค่อนข้างแรงขึ้น พอสมควรเลยนะครับ ไม่รู้ดิ ผมคิดว่าน่ามันความรู้สึกอะแรงขึ้นนะครับ ก็แต่ว่า gen น้อยลงแต่ว่าแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นด้วย i5 ด้วยไง ก็เพิ่มมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่น FiveM ให้ดูนะครับ ว่ามันยังไหวไหม มันก็ไหวแล้วครับ เผื่อแบบใครตัดสินใจอยู่ไง สเปคมันก็เก่าแล้วแหละ แต่ก็ยังเล่นได้นะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลย ตั้งแต่เริ่มนะ ผมจะไม่ตัดนะครับ ให้ดูความเร็วด้วยครับ ที่เก็บเกมผมใช้เป็นไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ฮาร์ดดิสก์นะครับ เนี่ยเข้าค่อนข้างเร็วนะ เอ้ย เฟดดิ้ง ผมลืมเอาโทรศัพท์ออกเลย มันจะมีเสียงช็อตไหมฮะ โทรศัพท์ผมอยู่ใกล้ไมค์มันมีเสียงไง ถ้ามีเสียงผมขอโทษด้วย แต่ตอนนี้ผมเอาออกให้ละ เดี๋ยวผมเข้าเลย ผมเข้าไปดูแล้วว่าใช้ฮาร์ดดิสก์เข้ามันจะต่างจาก SSD เยอะไหม มันเยอะแล้วครับ แต่ว่าแบบมันก็รอได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็น่าโหลดไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าโหลดสคริปต์ปะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถามคลิปแล้วนะครับ ถ้ามีใครแบบมาถามคลิปนี้นะครับ ก็แบบบางคนก็ชอบถามว่าสเปคนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คก็คือเข้า YouTube เลยครับ แล้วก็พิมพ์สเปคอะ พิมพ์สเปคในช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์เกมว่าอยากดูเกมอะไรต่อท้ายนะครับ นั่นแหละครับ มันจะขึ้นฝรั่งเขาจะ test ไว้หมดแล้วนะครับ เกือบทุกสเปคแล้วมั้ง ที่ผมดูนะ ก็มีเยอะ เอาง่ายๆอ่ะ ลองพิมพ์ดูครับ หรือไม่แบบ ก็แบบถ้าไม่รู้จริงๆ หรือกำลังจะซื้อก็ถามได้ครับ แต่แบบ นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมเลย ว่าจะลื่นแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็หน้าโหลดนะครับ ก็ค่อนข้างเร็ว เอ้ย ไม่เชิงค่อนข้างเร็วดิ เอาเป็นว่าความเร็วของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าใครแบบเคยใช้ดีๆ มันก็จะดูช้านะครับ แต่ว่าใครแบบ พอทนได้ก็ดูเร็วนะ ดูไม่ช้าเกินไป เดี๋ยวดูนะว่าจะตก map ไหม เดี๋ยวผมให้ดู setting ในเกมด้วยครับว่าตั้งค่ายังไงนะ แบบหลายคนชอบถามครับ หน้านี้ก็โหลดช้าฝ่า SSD ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ SSD ผมมันน้อยไง มัน120ครับ ผมใช้ 2 อันนะ SSD กับ Hard Disk อะSSD เป็น 120 นะครับ Hard Disk เป็น 500 เดี๋ยวผมเกริ่นบอกสเปคก่อน พูดมานานเลย นี่ครับ map โหลดทันนะครับ ไม่ตก map นะครับ สเปคก็เขาเรียกว่าอะไร เป็น i5 Gen 3 RAM 8 GTX 750 Ti แล้วก็ Hard Disk 500 SSD เอาไว้รัน Windows 120 Power Supply 500 500 เท่าไหร่นี่แหละครับ เดี๋ยวสติกเกอร์มันลอกไปแล้วอะก็ 500 ฝ่าๆนะครับ ไม่ก็พอใช้ได้ครับ ใช้ได้ จอก็จอแค่ HD นะครับ ที่มันลื่นหลักๆ อาจจะเป็นที่จอด้วยครับ ถ้ายิ่งจอชัดมันอาจจะยิ่งแหลกนะครับ เดี๋ยวผมไปหารถขับให้ดู เนี่ยครับ ตอนวาร์ปก็โหลดไม่ทันนะครับ ต้องรอสัก 3-4 วิแหละอะ ไม่ใช่3เว้ย 5อะ ไม่ใช่5เว้ย 7อะ 7ก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่าประมาณ 10 นะครับ มีค้างๆนะครับ ตอนวาร์ปนี่มันแบบค่อนข้างแบบโหลดเลยนะ ถ้าใช้ SSD มันก็จะไม่มีปัญหานี้นะ ทำไงได้นะ ไม่มีอะ SSD มันไอ้นี่เกินไง เดี๋ยวผมเบิกรถให้ดู เดี๋ยวผมขี่รถให้ดูด้วย แป๊บหนึ่ง โทษที ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟนี้ ต้องสตาร์ทก่อนดีกว่า ทำไมไม่ไปวะ แป๊บหนึ่งคนดู อ้าวไม่ไปล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพแก้นี่ก่อน แก้เขินก่อน นี่นะครับ การCPU run 60% นะครับ แบบอยู่นิ่งๆ ไม่ขับรถนะครับ การ์ดจอก็ วิ่งประมาณ 60 นะครับ setting ภาพนะครับ นี่นะครับ ผมจะปรับเป็น Direct 10 นะครับ เนื่องจาก Direct 11 เห็นไหมครับ เนี่ยแรมตรงเนี้ย มันจะเพิ่มขึ้นเลยครับ เห็นไหม มันมีวิธีลงให้แรมน้อยด้วยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยจริงไหมนะ ที่แรม 300 400 อ่ะ ผมว่ามันเหมือนเขียนหลอกอ่ะ เข้าใจปะแบบเหมือน fake อะ fake ตัวเลขเอาอะแต่ที่จริงก็กินอะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ความคิดผมอะ มันจะเป็นไปได้แล้ว การที่เราปรับภาพแล้วแบบแรมลดอะแต่แรมไม่ถึงอะ เหมือนมันแค่เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆ แล้วก็เขียนหลอดเอาอะแบบแล้วก็ เหมือนมันกินน้อยให้เราสบายใจอะ ใครเคยเห็นมั้งอะอ่านว่าอาจจะขึ้นภาพนะ นี่นะครับ render scale เอ้ยไม่ใช่ render เอ้ย render resolution นะครับ ปรับเป็นจอมันได้แค่นี้ครับ จอใคร Full HD ก็นั่นนะครับ 1920 คูณ 1080 หรือเปล่า เนี่ยครับถ้าจอใครชัดก็อาจจะน่วงๆนะครับแต่จอถ้ายิ่งจอเนี่ยยิ่งปรับลงอะ ยิ่งลื่นนะครับ ใครแบบรีบก็ข้ามก่อนได้ครับอันนี้ผมอธิบายสำหรับคนไม่รู้นะครับ FXAA ปิดนะครับ VSync on นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายคนไม่รู้เลยนะครับใครรำคาญเอ้ยรำคาญข้ามได้นะครับ VSync นี่ปรับเป็น on เพราะว่านี่นะครับดูเปอร์เซ็นต์การ์ดจอผมไม่ดีนะ นี่มัน 60% ใช่ไหมปิดปั๊บ 70 เลยครับเห็นไหม อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลหรอกต้องขับรถ นะ60 70อ๋อรถพังนี่ใช่ ขออนุญาตครับคนดูเสียเวลานิดนึง ผมขี้เกียจตัดนะ ข้ามเอานะ อาจจะตัดนะถ้าไม่ได้ตัดก็เลียวอะผมเลียวอยู่แล้วไงผมก็พูดผิดเยอะๆหน่อย เนี่ยครับเห็นไหมได้ยินเสียงพัดลม CPU ไหม โคตร ก็ไม่ดังอะก็ พอได้นะ frame rate มันจะเพิ่มนะครับ70 เฟรมถ้าเราปิด
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
วัดเดียวพอดี
สวัสดี
เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนไอ้นี่ถ้ากดตรงนี้มันจะเสียงจะหายนะ มีเพื่อนทักทายด้วย เฮ้ยรถมันเป็นไรนี่ เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทไม่ติดหรือเปล่านี่ ดีเว้ยคนจะ test คอม โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูเดี๋ยวผมไปหารถกัน นี่นะครับเห็นไหม 70% นะครับดูการ์ดจอนะ แล้วดูนี่นะถ้าผมเปิด ไม่ใช่เอ้ยเสียฟอร์มว่ะมันก็พอๆกับเดิมแล้ว แต่ว่ามันแบบ มันลื่นฝ่านะภาพมัน sync ทันอะรถตก map ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ
ชายแรงป่ะคันนี้แรงไหมพี่ชาย
ลดอาการตก map อะครับ
เออผมเพิ่ง
ถ้าเปิดแบบ เหมือนแบบมันจะ sync ภาพกันอะ ผมได้รถละ
ก็ผม
นี่นะครับเดี๋ยวผมขี่ให้ดู นี่ครับเอ้ยการ์ดจอวิ่ง40% เองนะครับดูดิเห็นไหม ที่มันเขียนว่า GPU อะเดี๋ยวใครไม่รู้นี่ครับเห็นเมาส์ผมไหม อันนี้คือ CPU นะครับนี่คือการ์ดจอครับเดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่ครับเพิ่มมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันก็ถือว่าเพิ่มนะครับ คนดูบอกอาจจะอยากได้เฟรมเยอะแต่ผมจะบอกว่าเปิดดีฝ่าครับต่อให้เราปิดไปแล้วจอเรา60 เฮิร์ตซ์เฟรมเยอะมันเท่านั้นแหละครับ มันดีต่อใจอะแต่ว่ามันแบบมันไม่ได้ช่วยนะ เดี๋ยวผมสัมผัสให้ดู ดูดิ frame rate วิ่งเป็นร้อยอะ เห็นปะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ สงสัยเซิร์ฟนี้เขาทำดีนะ ดู frame rate ดี120 130อะ นี่นะการหันเมาส์เหมือนเดิมเลย ปิดกับเปิดดูนะ บางคนไม่เชื่อไงว่าแบบมันต้องลื่นฝ่าดิ เฟรมเยอะฝ่า เนี่ยครับสัมผัสผมไม่ต่างเลยจอมันได้แค่นี้ครับ แต่ถ้าจะจอใคร144เฮิร์ตซ์หรือว่า75หรือว่า165ครับ มันก็จะแบบลื่นมากเลยนะ แต่จอพวกนั้นปิดต่อให้ปิดหรือเปิดมันไม่ต่างหรอกครับ ปิดก็เหมือนเปิดอะมันวิ่งเยอะอยู่แล้วอะ เปิดก็เหมือนปิด เอ้ยไม่ใช่ปิดก็เหมือนเปิดดิ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขี่รถให้ดู ว่าตก map ไหมนะ จูนยังเนี่ย ยังไม่ได้จูน แล้วใครที่ถามผมซื้อคอมที่ไหนนะครับ ก็คือ อย่าไปซื้อพวกชุดเฮ้ยเป็นดิสเครดิตเขาอีก ก็ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อย่าซื้อพวกเขาจัดชุดไว้ เอาเป็นว่าศึกษาครับ ศึกษานิดหน่อยเดี๋ยวมันจะได้คุ้มฝ่านะ แบบซื้อทีละชิ้นแล้วเรามาแบบประกอบเองหรือไปจ้างคนประกอบให้ ผมว่าคุ้มฝ่าที่เขารวมเซ็ตไว้นะ มันแบบสเปคแบบผมเห็นเต็มเลยตาม TikTok อะผมว่าจัดเองคุ้มกว่าเยอะเลยนะ แบบเราหาของเองอะตามมือสองอะสเปคนี้ผมก็แบบหาของเองแบบ มือสองตามเฟซนะพี่ผมหาให้นะ มันก็แบบไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอะมันคุ้มนะ การ์ดจอผมซื้อมาพันฝ่ายเอง แต่ถ้าซื้อแบบพวกที่เขาจัดสเปคไว้ให้อะโหโคตรแพง หาทีละชิ้นดีฝ่าครับใจเย็นๆโคตรคุ้มอะ เผลอๆเครื่องผมตอนเนี้ย มันไม่ถึง 7,000 ได้ซ้ำมันไม่กี่พันหรอก2 3 4 5 พันนะมั้ง ถ้าการ์ดจอมันปกตินะ มันถูกครับมันถูก มันก็เล่นได้นะดู frame rate ดิ เป็นร้อยอะ แต่การ์ดจอก็วิ่ง100 CPU วิ่ง100นะ frame rate 90 100อะดูดิ งงไหมล่ะ เดี๋ยวลืมให้ดูภาพหมดเลย แล้วก็หลอดนี่ผมปิดนะ แล้วก็เปิดอันสุดท้ายนะ ไอ้นี่กันตก map นะ ไม่รู้ว่ากันยิงป่ะ ปรับเป็น normal นะ ผมเปิดเงานะ ถ้าอยากให้ลื่นกว่านี้ก็ปิดเงาครับ แต่ภาพมันแบบยังไงไม่รู้อะตรง shadow นะ ปรับเป็น off ดูดิ ดูดิ frame rate มา140 150 160อะสังเกตดีครับ ขวามือบนอะเอ้ยซ้ายมือบนอะ เวอร์ ดูดิ แค่ปิดเงาอะใครอยากได้ลื่นๆ คอมแบบไม่ไหวปิดนะ แต่ของผมยังพอได้ไง ผมอยากได้เงาอะ ผมยอม frame rate น้อยกว่าเดิมอะแต่ได้เงาอะ เนี่ยครับอันนี้ก็ normal นะ อันนี้มันน่าจะเป็นเงาปะ shadow เอ้ย soft shadow ผมปรับเป็น soft อะไรไม่รู้ครับ เปิดเงารู้สึกไอ้นี้ขึ้นเยอะเลย ก็โอเคครับ ตามนี้นะครับสำหรับใครกำลังจะจัดสเปคแล้วแบบ มีตังค์มันก็ช่วงนี้มันก็จะแพงหน่อยหน่อยนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มหรอก การ์ดจอมันแพงนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ผมพูดอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษด้วยครับ ไม่ได้ทำคลิปนานไงครับโทษทีครับ วันนี้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ไปเลยจ้าจุกู้